โอ้โห ว้าวว้าวว้าว วันนี้ครับผมก็จะมาเล่น เกมไก่ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ทุกคนต้อง พิมพ์ว่าเกมไก่นะครับ อันก็จะมีผู้เฒ่าผู้เฒ่านะครับผู้เฒ่าผู้เฒ่า ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเล่นเกมนะครับ แล้วก็ ชื่อซื้อสวนสวนลูกกลางกันลูกแบบ รอก่อนครับ มันนานจังครับ นี่ก็ประมาณเค
เอาไปไว้เอาไปไว้เดี๋ยวนี้มันสิ
แต่ผมจะกดตรงนี้นะครับ
ไปไว้
เดี๋ยวเลื่อนมาตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว นี่ผมมีไก่สายฟ้าแต่ผมชอบ ใช้ไก่ตัวนี้มากกว่า อันนี้ด่าน40อู้ด่านลาวานะเนี่ย อ๋อใช้ได้
มันเหรียญหาว่าง
โอ้ โอ้โหทุกคน โอ้
มันจะเอาไป
เอา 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 สวัสดีเพื่อนสวัสดี มาตีกันมาตีกันโอ้เรา ทำไมผมตีมัน damage เยอะจังอ่ะผม damage โคตรแรงเลยอ่ะ ไม่ทำแม้แต่ร่องรอย เลยนะครับไม่ทำแม้แต่ร่องรอย เอา ผมเอาครึ่งเดียวนะครับ
เมื่อแม่ที่ว่างไว้ตรงแก่
กด นะครับเราดูจากเลือดกับดูจากเปอร์เซ็นต์ถ้าเปอร์เซ็นต์อันไหนเยอะ มันจะเป็นสีดำคุณกดแน่นๆนะแล้วมันก็ตายคุณเอาเงินไปเยอะๆมันก็ตาย